เจ้าทิน
สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่งาน
นะฮะบอกยังไม่ได้เจ้าทิน
กิจกรรม
น้องเหนือมาถอดเลยนะ
demo รถแห่ครับหรือว่างาน meeting ครับมันจัดขึ้น ให้เป็นชมรมครับรถแห่ของจังหวัดศรีสะเกษนะครับตอนนี้ ผมอยู่ที่อำเภอราศีสไลยจังหวัด
เรื่องห้องน้ำไหมครับผม
ศรีสะเกษ
ห้องน้ำด้านหลังนะครับผมในป่าครับผม
เป็นเส้นทางอ่าเส้นนี้ที่ไปอำเภอมหาชนะชัยครับ
อ่าถ้าใครปวดหนักนะ
ยโส
มีปั๊มปตทนะฮะใกล้ๆหรือใครไม่ทันก็ค้างป่าละเมาะ
ครับผม
ครับรถแห่เคลมไว้สามสิบ
ทางป่า
ค้างป่าละเมาะก็มีนะฮะ
เกือบสี่สิบคันครับ มาดูแต่ละคันครับอ่า ตัวนี้ของอะไรนี่ ตามสาวนะครับศรีสะเกษ
ตอนนี้
ใน คันนี้ก็เป็นของ ชินจังสาว
เอาพี่เอิงเลยท่านท่านตาม
อีกคันก็เป็นของ
เงินมาเรื่องเงียบนะฮะ
มาตรเครื่องในครับ
มาเรื่องเนี้ย
สำหรับป๋าป๋าวิดานะฮะ
สุวัสดิ์สาวครับ ที่เด็ดเงืองเครื่องใน
สำหรับ สำหรับ ตวินะครับผม เรื่องกินนี่บ่ปานใดเรื่องพันได้เมานี่เยี่ยมยอดเลย
ครับผม
เท่าใดก็ได้ว่าซั่นตัว
อีกคันหนึ่งครับก็มาดูอีกคันหนึ่ง
นะนะครับผม
โอ้ยมันบ่เห็นไว้ครับอยู่ข้างๆ นี่ก็ไกลโพด ทอทงรถแห่นะครับมิวสิกนะครับ อีกคันหนึ่งก็เป็นของอย่างนี้ พรชัยสไลเดอร์
หานะครับวันนี้ที่ขาดไม่ได้คือผู้สนับสนุนหลักทุกท่านนะ
ครับผม ครับ
แล้วก็นี่เป็นเวทีกลางครับเป็นรถแห่ใหญ่ครับ จาก ยังก็ลืมซื้อปนี้นะโอ้เป็นของเอกซาวทั้งหมดนะครับ
ตอนนี้รถแห่ท่านไหนมาถึงแล้วยังไม่ทันได้ลงทะเบียนนะฮะสามารถมาลงทะเบียนนะฮะที่
ระบบเสียงของเอกซาว บี ที
หน้าเวทีรถแห่
บี ทีเค Audio ศรีสะเกษครับของบาเบล
บีทีเคนะฮะ ที่กองอำนวยการของเรานะฮะสามารถมาลงทะเบียนแล้วก็รับบัตรเข้างานนะฮะ
สวยงามครับเมืองครับมีตู้เปิดข้าง สไลด์ข้างออกมาครับ เพื่อที่จะจอดเล่นได้
สำหรับวันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นนะฮะรถแห่เข้าร่วมเยอะจริงๆนะครับแล้วก็ปีนี้เห็นอะไรหลายๆอย่างนะครับมีการปรับปรุงนะครับ
นี่ครับ
แก้ไขในจุดต่างๆไม่ว่าจะเป็นท้ายหมุน
อ่า
เริ่มมีความทันสมัยนะจากแต่ก่อนเป็น
อีกฝั่งนั้นครับ อีกฝั่งหนึ่ง
เอาเครื่องเสียงใส่รถกระบะแล้วก็แห่นะสมัยก่อนนะฮะสมัยผมยังเป็นเด็กนะฮะ
จัมโบ้ซาว แล้วก็น้องเอิญมิวสิกนะครับ
บ้านไหนมีรถแห่เนี่ยโอ้อลังการนะครับ ทุกวันนี้
มาอีกคันหนึ่งก็เป็นของ
อลังการสุดๆนะฮะแต่ละคัน option สุดๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นหมุนหน้าหมุนหลังหมุนท้าย
แสนบุญมา
ต่อไปผมว่าน่าจะหมุนได้สามร้อยหกสิบองศานะครับ
เอออองซาวครับอองซาว แต่นี่ก็เป็นรถแห่
อนาคตไม่แน่นะฮะต้องมีการ
เอทีซาวนะครับ
ปรับปรุงแก้ไขนะฮะ เพื่อความทันสมัยนะฮะยุคสมัยเปลี่ยนไป
จะคันอะไรเพราะนับเลยครับมันหลายคันครับ
รถแห่ก็ต้องทันสมัยตามครับ
อันนี้คือ สถาพรมิวสิกรถแห่
เวลาไปออกงานเจ้าภาพก็จะถามว่า หมุนหน้าได้ไหม
โอ้ตู้อเมซอนครับสวยงาม
หมุนหลังได้ไหมเปิดเวทีได้ไหม เจ้าภาพก็จะเปรียบเทียบคันนั้นคันนี้นะ
อีกเจ้าครับโอ้ตัวนี้
เราก็จะไม่หยุดพัฒนานะฮะเราก็จะ
อะไรนี่
มีการปรับปรุงแก้ไขต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็น เรื่องระบบเสียงนะฮะแต่ละคันนี่
โอ้ตัว
ยอมรับเลยนะครับแต่ละคันนี่
สวยงามครับ
เสียงดีสุดๆครับผม
หน้าแปด นะครับ สองสี่แปดนะครับตรงกลาง
อ่านะครับท่านไหนที่ยังไม่ทานได้มาลงทะเบียนนะฮะ
แหลมั่อีก แหลมอีก
เชิญนะครับที่หน้ากองอำนวยการนะครับ
แปด สองสี่หกแปดเก้า
วันนี้นะฮะ
ซีน่ามิวสิกครับ
รายชื่อรถแห่ที่เข้าร่วมนะฮะก็จะมี
คันนี้เด้
รถแห่ป๋องซาวนะฮะอ่า รถแห่ป๋องซาวของเรานะครับ
วิดาสาว นะครับ
คันต่อไปนะครับรถแห่
โอ้ตัวนี้ตู้ให้งามครับ
รถแห่ป๋องมิวสิกนะฮะ
เอ็มซี Audio
อ่าป๋องซาววสัน ทางด้านรถแห่ป๋องซาวกำหมัดแล้วนะตอนนี้
เสริมแหลมอีกครับเสริมทวิตอ่าแหลมไออะไร
รถแห่ต่อไปนะฮะรถแห่กบซาวนะ
โอ้เป็นทวิตเตอร์ของอย่างนี้
สองศูนย์ศูนย์แปดอ่าปีสองพันแปดนะครับ
น่าจะเป็นไว้
พี่กบของเราก็เป็นมือมิกระดับตำนานนะฮะ
อ่าเป็นเล็กเนี่ยเล็กนีโอมั้งครับนี่
รถแห่ต่อไปนะฮะรถแห่ขนมหวานวิดาซาวนะครับตอนนี้ก็จะเป็น
สวยงาม นี่มาดูอีกคันครับ
อ่ารถแห่ท่านต่อไปนะ
เด่นซาวตัวนี้จะเป็น
รถแห่อ๋องซาวนะฮะ
ฮิโนโออีซูร้อยสามสิบ
อ่า
ของโซเชียลนะครับผม
ครับเป็นรถซีซีหกล้อ
รถแห่ท่านต่อไปนะรถแห่
หกล้อกลางหกล้อเล็ก
เค เอส ซาว รถแห่ต่อไปนะกำลังมาถึงตอนนี้
เด่นสาวโอ้ตัวนี้งามครับพอดีเลย
รถแห่สายบุญออนทัวร์นะครับ โอ้โห รถแห่ท่านต่อไปนะฮะรถแห่ซีน่าซาว
โอ้ข้างหลังกะโอ้โหแหลมหัวจรวดครับ
โอ้แต่ละคันมีแต่คนซาวๆนะซาวแน่นอนนะฮะ
โซโซเลยนะครับนี่ วันนี้น่าจะมาเปิดซาวนะครับเพราะว่าไม่เห็นบนนาโนตีน่าจะมาเปิดซาวครับ
รถแห่ต่อไปนะรถแห่สถาพรนะฮะมิวสิก
เพราะว่าเพิ่นว่าอ่าเปิดขั้นละหานาที
อ่ารถแห่ท่านต่อไปนะ รถแห่คนรักเมีย
มันหลายคัน
รถแห่คนรักเมีย
ป๋องซาวมิว
อ่า
หัวหน้า
สิกครับ
เป็นใครได้นะฮะ
เผ่าหัวหน้าเผ่า
จากตู้ค่ายเสกเทอร์โบครับ
หัวหน้าเผ่านะรถแห่คนรักเมียนะฮะ
มาจากวังหินครับ เสกเทอร์โบนี่เป็น
ไม่ว่าจะเป็นรักเมียหนีเที่ยวรักเมียไปอื่นๆต่างๆนะฮะรัก
ตู้ค่ายวังหิน
อ๋อ
เมียออกคนละรัก
ครับผม คนละรักครับผม
นี่ครับตู้เสก เป็นเทอร์โบเล็กครับ
รักเดียวอ๋อ
อ๋อโอเคครับผม
ต่อไปนะรถแห่ บี ดี เค Audio ศรีสะเกษนะครับผม ต่อไปรถแห่กาฟิลมิวสิกอ่า
อีกคันก็เป็นของเด่นเจริญ
อ่ารถแห่ท่านต่อไปนะฮะ
ซาว
รถแห่ชิงจัง
รถแห่มินิบัส
ซาวซาวอวบของเรา
โอ้คือยาวเลย
ซาบวครับ
นะหรือว่าซาวอุ๋ย
ต่อ
เนี่ยหมูกระทะ
อ่า
คัสซี่บ่นี่
หมูกระทะ
ร้าน
รถ
น้ำจิ้ม
หมูกระทะ
ได้ไหมเลยครับเป็นอี
สูตรเด็ดอีกแล้วครับ
น้ำจิ้มสูตรเด็ด
ซูซูบ่นี่
กินวันนี้เข้าโรงพยาบาลวันนี้ทันที
ครับผม
โตโยต้า
รถแห่ท่านต่อไปนะฮะรถแห่ชัยทัศน์มิวสิก
พากันจุ่มอย่างน้อยนี่เนาะ
ชัยทัศน์ครับผม
อ่าชัยทัศน์นะฮะ
ครับผม
ทางด้านรถแห่ชัยทัศน์กำหมัดแล้วครับตอนนี้เนื่องจากว่าชัยทัศน์มาแต่ไหนอ่า
โอ้บลูทูธบ่
ยังไม่ถึงนะฮะ
ยังไม่ถึงอันรถโซน
กล้อง
รถแห่ต่อไป
มาอีกคันครับ
รถแห่ที่เด็ดเมืองศิลา
อย่างนี้ สายบุญออนทัวร์รถแห่
รถแห่ ทอทงมิวสิก
คันสีม่วงครับ
ทอทงมิวสิกที่เด็ดจากมหาชนะชัย
อ่า
โอ้
นะ
ต่อไป
ตัวนี้ก็ใหม่ๆเลยครับ
ครับผม
รถแห่สุรัตน์ซาวนะฮะ
โตโยต้า
สุรัตน์ซาวนะครับรถแห่จากอุบลราชธานี
อ่า รถแห่ต่อ
ที่เด็ดเมืองดอกบัว
รถแห่ต่อไปนะรถแห่ลูกเทวดามิวสิ
ครับ
ลูกลูกเทวดา
กนะครับ อ่า
นะครับนี่คือรถแห่
อันนี้มาจากอุบลครับ
นะครับอันดับหนึ่ง
ที่ทำวันนี้แห่ชาติหน้า
รถแห่คันนี้
แห่ชาติหน้านะครับที่เด็ดจากไหนอุบลไหม
อ่า ที่เด็ดจากอุบลนะฮะ
อุบลตะการพืชผลไหมครับ
เสีย
อ่า นายเยีย
โอนาเยียนะครับ
โอเคเอาสุดเลยจ้ะ
โอเค โอเค
น็อตจัดให้โอ้ใส่ตู้
โอเค นะ
นะครับ
อินฟินิตี้ว่า
ครับผม
พอดีอ๋อพอดีผมไปเรียนไปอยู่ต่างประเทศมาจำนวนมากนะต่อไปขอประกาศเป็นภาษาอังกฤษนะครับ
โลโก้ครับ เลขแปด เนติออนทัวร์
อ๋อซูเซ่เหรอโย
เออ
โซ่เจ๊เหรอ
ศรีสะเกษ
ยังยังยังไม่หยุด
อาจารย์ อาจารย์ยังไม่หยุด
เอารถแห่ต่อไปนะฮะรถแห่เด่นซาว
อีกคันครับใจบุญนะครับ
เด่นสาวรถแห่
อ่
ใจบุญบอ
นะครับ
า
เทคนะครับคันนี้
เจ้าของสวนหอมนะครับผมนะครับ
รถแห่ท่านต่อไปนะรถแห่แชมป์ซาว
มาในรถโตโยต้า สีฟ้านะครับโครง
แชมป์สาวนะครับผม
อ่า
รถแห่
รถแห่จากอุทุมพร
อ่า
ไม่ทอทัน
ผมประกาศรถแห่ท่านไหนผิดพลาดกำหมัดเดินมาซัดหน้าพิธีกรอีกคนหนึ่งได้นะฮะ รถแห่ท่านต่อไปนะฮะ
ครับผม
รถแห่
เออเบื้องด้านหลังครับ
มินิศรีสะเกษสมบัติซาว
มินิศรีสะเกษสมบัติสาวจากศรีสะเกษอำเภอเมืองครับ
โอ้วาเทคครับ เออวาเทคทั้งเส้นเลยครับ
อ่ารถแห่ท่านต่อไปนะฮะ
บอเทค
ทีเด็ดจากอำเภอยางชุมน้อยนะฮะ
ครับผม
รถแห่ใจบุญวอเทคนะฮะโอ
รถแห่ใจบุญวอเท้คจากอำเภอยางชุมน้อย
อยู่กับ
อ่ากำลังเข้าจอดครับ
อยู่กับ วงการรถแห่นานนานมากครับผมเข้าวงการไม่มีใครไม่รู้จักนะ
วงการรถแห่มายาวนาน ครับผม ไม่มีใครไม่รู้จักครับผม
เป็นชื่อเสียงเรียงนามเล่าขานแบบ
เราถาม
แต่ละคันก็จัดเต็มครับ
สุดยอดนะระบบเสียงวอเทคโอ
ครับผม้
อลังการนะฮะรถแห่ท่านต่อไปนะ
โอ้คันนี้นี่ครับตู้ตู้อินฟินิตี้ครับ
รถแห่เด่นเจริญสาว
รถแห่จากอำเภอศรีรัตนะนะครับ
แล้วก็
อ่า
ผม คันเดียว
อ๋อคือสูงดีนะ
คันเดียวในงานนี้จากอำเภอศรีรัตนะนะครับผม
ว่าน้ำต่ำไหมนี่
รถแห่ท่านต่อไปรถแห่แชมเปี้ยนอิเล็กทรอนิกส์
ช่างเปิ้ลอิเล็กทรอนิกส์
เด่นเจริญซาวคันนี้ก็เป็นตู้
รถแห่จากอำเภอขุขันธ์ครับ
รถแห่ท่านต่อไปนะรถแห่เสียงสาว
ส่วนมากจะเป็นเทอร์โบนะครับ
รถแห่เสียงซาวนะครับน่าจะมาจากโซนโซนกาญจนบุรีน่าจะมาพร้อมกันนะครับผม
เทอร์โบสิบแปดหรือยี่สิบเอ็ดโอ้น่าจะยี่สิบเอ็ดนะครับแบบใหญ่เลย
อ่ารถแห่ท่านต่อไปนะฮะรถแห่ปาร์ตี้มิวสิก
หก หกใบ
รถแห่ปาร์ตี้มิวสิกนะครับผมรถแห่จาก
ครับผม
ก็มามาท่านเบิดนะครับตอนนี้ล่อล่อ
รถแห่ต่อไปนะฮะ รถแห่จักรยานโอ้ย
หลายๆคันมาครับเพราะว่า
จักรวาล
มันสามสิบ
จักรวาลอ่
จักรวาล
กว่าคันกับสี่สิบคันนะครับ
า
รถแห่จักรวาล
ตอนนี้ได้แต่ขนาดนี้
รถแห่จักรวาลมิ
หนึ่งสองสาม
จักรวาลมิวสิกนะ
วสิกนะฮะ
สี่ห้า
ครับ
อ่า
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
รถแห่ต่อไปนะรถแห่จูเนียร์มิวสิกซาวศรีสะเกษ
สามสี่สิบห้าสิบหก
รถแห่จูเนียร์มิวสิกซาวศรีสะเกษครับผม
เจ็ด สิบแปดสิบเก้า
อ่า รถแห่ท่านต่อไปนะรถแห่ที่เด็ดเมืองลำดวนโอ
ถึงมายี่สิบคันครับแล้วอีกสิบกว่าคัน นะครับ
เมืองดอกบัว
้
เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นเข้มไว้ยี่สิบ
ครับผม
เมืองดอกบัวนะผมทดสอบว่าพิธีกรอีกคนหนึ่งทำการบ้านมาดีไหมครับ
อ่าสามสิบ สามสิบกว่าคันนะครับสามสิบสองหรือสามสิบหกนี่แหละ
นะครับรถแห่คันแรกที่เดินทางออกมา
ต้องทาเบิ่งครับ
โอ้เดินทางมาแต่เช้าๆครับผม
รถแห่ เดินทางมาแต่เช้าๆนะครับผม
โอ้คันนี้งามแฮงครับ
รถแห่ท่านต่อไปนะ
สวยงามครับคันนี้มีไม่ต่ำกว่าห้าล้านครับ
รถแห่นัดมิวสิกศรีสะเกษนะครับ
รถแห่นัดมิวสิกศรีสะเกษครับผม
ผมว่ามันอาจจะมีหกล้านเจ็ดล้านนะครับคันนี้
รถแห่ต่อไปนะตามมาติดๆนะรถแห่เนติออนทัวร์นะ
ระบบเสียงเอกซาวทั้งหมดนะครับ นะครับตู้กลางแหลมกับเอกซาว
เนติออ
ครับผม
power กับเอกซาว
นทัวร์นะครับผมรถแห่คันสีเหลืองนะครับผม
สวยงาม โอ้ตอนนี้ก็คือมากันครบแล้วครับเยอะมากครับตอนนี้ประมาณสี่สิบคันได้ครับ กำลังโอ้เล่นสดเล่นสด คันนี้เล่นสดครับ
ที่ไหลน้อง
เบิ้งนะครับสองข้างฟัง
ตายมายืนคอยมอง มายืนจ้องอยู่ริมทาง มาสิโตนใส่หา
รถแห่สกายดิวมิวสิก
เธอเข้ามานอรับไป มายืนให้อยู่ลำชี อายคนจนผู้นี้ อยากมีส่วนน้อยยาว หากเขาบอกขึ้นมา
ไปลำปางวะ ไปลำพูนวะ
เส้นน้ำตา
ไปลำพูนวะ ลำน้ำพี่ลำพ่องนี่
เด้อ
มาแรงไป มาแรงไป
น้อ
งานมาแรง งานก็ห้องมาแรงเด้
ลำชีร้องไห้ฟังต่อสักหน่อยก็แล้วกันครับผม
โอ้นิ่มดีครับอเมเจอร์
เชิญเชิญเชิญ
โอ้ม่วนม่วน โอ้กระเดื่องคือแขนนี่เหรอ
มองเห็นน้ำชีที่เคยมีความหลังคิดว่าต้องเธอเมื่อครั้งที่เขามานั่งคุยเธอ เอาพักพอนคนรักที่ยังเคยเจอหัวใจพร่ำเพอเป็นเธอที่เคยเราได้ แต่มาวันนี้ที่เขาไปไม่กลับ
โอ้ ไฮโดรลิกครับ
เขาลาไปแล้วเปรียบกับสายน้ำชี หัวใจละลองจะย้อนขึ้นคงไม่มีละลำน้ำชีไหลไปไม่มีย้อนมา เศร้าสาลาให้ลืมภาษามาเริ่มต้นใหม่เศร้ามาผู้ไกลเอาใจเข้าพาความดอกว่าแต่มันปล่อยมันไปตัดอะไรคมใจเด้อน้องหันมาจองไม้ปองคนใหม่คนก็อยู่ไกลเอาใจส่งมา
กระเดื่องแขนแขนเลยครับ
สัญญิงสัญญาเมื่อเขาไม่มาเจ้าอย่าไปมองที่นี้สำรองรับความมันมองในใจเจ้า หยุดน้ำตาน้องจะร้องให้ดังลำชีจะเหงาเอาความช้ำจนไปเผาเอาใจ สองเราเพียงดาว เอาคนนั้นแกนอนมาปันย้ำจึงย้ำเดือนเอาคนนั้นแกนอนมาปันย้ำจึงย้ำเดือนย้ำขึ้นละเมื่อเขาพอลาตา หันมาอย่าร้องไห้สู่ความรักใหม่อย่าอะไรรักล
เป็นอเมเจอร์สามใบครับด้านหน้า
วง ใจ พี่คอยเป็นห่วงเอาคอยเฝ้าห่วงสาวลำน้ำชี
มันมีเสียงอยู่ใส่เนี่ย
น้ำชีบ่ไหลกลับรักเดิมเขานำไม่หวนกลับย้อนมาขอเป็นดังภาพแปลว่าคอยเช็ดน้ำตาผู้สาวลำน้ำชีพ่อที่กำลังมันกลุ่มพ่อที่กำลังมันกลุ่มว่าเราสูงมันสูงมาไกลว่าเราบนคุณก็อยู่ไกลบอกให้แม่เชื่อคำเขาที่รำพี่รำได้ไม่เป็นไรพี่ชายไม่ว่า
นี่ครับเมฆเสียงอยู่ตรงนี้
หยุดเช็ดน้ำตา อย่าร้องไห้เอ
โอ้สุดยอดเลยครับ แน่นเป็นแน่นเลย ดูกราฟครับดูกราฟ
ครับก่อนก็เราก็เล่าสักก่อนพี่น้องครับผมช่วงนี้
ดูกราฟกระเดื่องนะครับเบิ่งกราฟกระเดื่องนะ
เฮ้เฮ้เฮ้
ดูนะครับดู แม่นบ่ ดูนะครับกราฟกระเดื่องครับโอ้คันลงแบบหลายเลยครับ <laughs> สุดยอด ดู snare ครับดู snare ดูกราฟ snare ครับนี่ครับโชว์โชว์เลยครับ เห็นบ่ล่ะ นี่ครับ
โอ้ยนอนนางนอนนางหอมแก้มสะสองและสองจะพอได้อยู่พอหอมแก้มสะสองและสองจะพอได้อยู่พอสาวได้รอรับฟังแล้วไว้สิขอน้องแต่งงานขอแต่งงานเรื่องเงินเนื้อสาวขอแต่งงานเรื่องเงินเนื้อสาวขอสะสองและสองกันแม่นขอหอมแก้มแล้วไม่เจ้าบัวสาวแก้มเปิ้นเปิ้นแล้วไม่เจ้าบัวสาวแก้มเปิ้นเปิ้นแล้วบังเอิญบัวเจ้าบัวสายกองบัวสานเจ้าอยู่บ้านแค่กินดินไหนเจ้าอยู่บ้านแค่กินดินไหนแก้มเพื่อข้าวพนวดจะแบนคนไอ้หอมใจหอมจะเป็นผัวหอมกายใจหอมจะเป็นผัวหอมกายคันไม่ลายได้เป็นผู้สอนผู้สอนที่หอมแก้มสุมือตื่นเช้าไอ้เสียลูกเมาหอมกอดทั้งสองและสองกันแบนหอมแก้มบ่เป็นละบ่ดาวเรือลาบ่เป็นละบ่ดาวเรือลาเหมือนกอกระหนาวว่าแก้มเจ้ามันดีแก้มบอกคืนแก้มพี่ลีแก้มบอกคืนแก้มพี่ลีแก้มแบบนี้ก็บาดเงินบาดคำแก้มแบบนี้ก็บาดเงินบาดคำแต่เมียงามต้องหากันเก่งแต่เมียงามต้องหากันเก่งยำเจ้าหัวเวชชอบเอาเอาการหนักไอ้สู้มาเศร้าการหนักไอ้สู้มาเศร้าคิดเห็นยามเจ้าไอ้สู้บ่ถอยอย่าลอยผู้ใส่สองบ่แก้มอย่าลอยผู้ใส่สองบ่แก้มได้จะแล้วแล้วมันเลยยายแก้มผัวไว้ผัวนอกใจแก้มผัวไว้ผัวนอกใจส่วนแก้มผู้ใส่ผัวไปหาเงินเอาสิเงินกับมานเงินคือว่าเอาสิเงินกับมานเงินคือว่าขันจะได้น้องลามาขอน้องที่งานการหนุ่มแก้มไอ้บัวสำคัญการหนุ่มแก้มไอ้บัวสำคัญว่าไม่ไปเหตุการณ์เกิดไม่ได้เกิดใส่
สุดยอดครับ
เฮ็ดให้มี น้องเงินใส่น้องเงินใส่ โอ้
โอ้ฟังนี่แน่เลย ทำอะไรครับทำอะไร
บ่เป็นละบ่ดาวเรือลาบ่เป็นละบ่ดาวเรือลาเหมือนบอกกันเอาแก้มเจ้าคนนี้แกบอกคืนแก้มพี่แกบอกคืนแก้มพี่แกแบบนี้ก็บ้านเงินบ้านคำแกแบบนี้ก็บ้านเงินบ้านคำแต่เมียงามต้องหากันเก่งแต่เมียงามต้องหากันเก่งยอมเจ้าเป็นยอมเอาเอางานหนักไอ้สู้บ่เศร้างานหนักไอ้สู้บ่เศร้าคิดเห็นกับเจ้าไอ้สู้บ่ถอยอย่าลอยผู้ชายสองบ่แก้มอย่าลอยผู้ชายสองบ่แก้มได้จะแล้วแล้วมันไม่ยายแก้มผัวไว้ผัวนอกใจแก้มผัวไว้ผัวนอกใจส่วนแก่คนได้พวกไปหาเงินเขาจะเดินจะมาเงินคือว่าเขาจะเดินจะมาเงินคือว่าคันอยากได้น้องดามาขอน้องแต่งงานการของแก้มพยาบอสำคัญการของแก้มพยาบอสำคัญว่าไปเหตุการณ์เห็นไปเงินใส่
เป็นระบบไฟนะครับยี่สิบห้าจี เอสของเดนโย
เฮ็ดให้มี น้องเงินใส่ น้องเงินใส่ โอ้
โอ้กระเดื่องชุบๆนะครับ สุดยอดครับสุดยอด
อีกสองผลงานเพลงด้วยกันแล้วกันครับผมช่วงนี้สนุกไปกันไปด้วยกันแล้วกันครับผม
นี่ครับเป็น
จบลงไปแล้วนะครับสำหรับรถแห่ป่องมิวสิกนะครับต่อไป
บรรยากาศ การ demo ครับ
เป็นรถแห
ตอน่นี้คือมาเต็มทุกคันแล้วครับ โอ้อลังการครับรถแห่ทั้งนั้นครับ
ชัยทัศน์ครับผม
ตรงนี้น่าจะเล่นสดนะครับ ตรงนี้ว่าเล่นสดนะครับนี่
รถแห่ชัยทัศน์นะครับ
มีการเปิดข้างไว้รอแล้วครับ รอเล่นสด นี่ครับมีเซตโมดูลกลอง ส่วนทางนู้นก็เป็นรถแห่เวทีครับ ที่เป็นเวทีกลางนะครับ พร้อมที่จะเล่น โอ้โห ขอเพลงนะครับ ได้แล้ววะ ยังไม่ได้ถอดครับไม่ได้ถอด นี่ครับ มากับอะไรมิวมิวมิวนิวสิกนี่นะครับจำอะไรสกายนิวมิวสิกครับ เออ ตาหวาน อ่า นี่ครับเป็น บริเวณงานครับ จะเป็นรถเวทีนะครับ จะเป็น เวทีกลางมาแรงที่มีการ อ่าคอนเสิร์ตการกุศลนะครับ เป็นงานการกุศลนะครับ วันนี้ โอ้มีสาวนางขา แล้วก็มีรถคันนี้ครับ เป็นมาเสริมเป็นรถ เป็นว่าเอาไปเปิดกินเหล้าซื้อกันนะ อ๋อสุดยอดครับคันนี้ ไปแล้วครับ หน้าตาไปแล้วครับ ไม่รู้ว่าเมาแดดหรือเมาเหล้าครับ
เมาหีครับ
เมา <laughs> โอ้ย
โอ้โหโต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 
บักลี่โอ บอ ที่ตัวติดแดงที่เมา <laughs> ฮะ มันจิ้นแล้ว อ๋อ จบลงไปครับสำหรับการ demo อีกขั้น ขั้นนี้ย่ำใดนี่มาแรงบ่ อันนี้จะจะลองตอนเย็นใช่ไหมครับหรือตอนบ่ายตอนเที่ยง
เดี๋ยวน้องน้องรอรอทาง พิธีกรเขา demo ไปไปเขาเทคนิคเสร็จก่อน
อ๋อรอพี่ที่บขสโอเค
ค่ะ
มากับผู้จัดการนะครับป๊อปยังก่อนเหรอ
ป๊อปสุชาดาค่ะ
ป๊อปสุสดานามสกุล
สาวศรีสะเกษยายขัน ป๊อปสุชาดายายขัน ฝากติดตามเลยนะคะเฟซบุ๊กป๊อปสุชาดายายขัน
โอเคครับ ครับกดติดตามสองครั้งเลยนะครับ
แต่เดี๋ยวกับพ่อ
<laughs> โอ้โหคัน อ๋อสะพานขาวในตำนาน
แม่งคืนโลดสวัสดีค่ะ
โอ้เป็นรถแห่เอกซาวของเอกซาวครับดู
ไปนางใกล้เนี่ย
power นะครับ
มานั่งน้ำกันนี่มา
ตับเลยครับฝั่งสองฝั่งนะครับ แล้วก็นี่ครับ ตู้วางลายมาครับเป็นเอกซาวนะครับจากใบนี่สองสี่หกใบครับ จะเป็นระบบไฮดรอลิกนะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนเข้าเลื่อนออกอ๋อมี สไลด์อันนี้พร้อม นู่นยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับเบสเป้าเท่าไหร่นี่สิบสองใบป่ะ สองสี่หก สิบสองใบปื้อ คนขับนี่หัวสั่นเลย ออดิโอศรีสะเกษ บี ที เค บ่าวเบล อันนี้บ่าวบอล
ต่อไปนะครับจะเป็นรถแห่วิดาซาวขนมหวานนะครับ
หน้าที่มันเฮ็ดหยังครับ เป้าคุย
เป่าคุยครับ
ครับ
ปกติก็เป่าคุย
เป่าแค้น
รถแห่ต่อไปเตรียมความพร้อมนะครับจะเป็นรถแห่ตามซาวนะครับ
เป่าแค้น สุดท้ายก็อยากเป่าอยู่ครับ
เป่าแอลกอฮอล์
เป่าแอลกอฮอล์นะครับเนาะ
มันก็ไข่กูอยู่บนนี่ดอกอุบลนี่บ่ได้เด้
โอ้ยวนเป่าดูครับ
ว้ายสุดยอด
ได้บ่ล่ะบ่ฮู้แล้ว
เป็นมาฟังรถแห่อีกคันหนึ่งนะครับ
พญาเพิ่นอยู่ใจบนโลกเป็นน้ำอย่างเสินจนหลงสาพลาผู้ขาดังดินถึงกินดาวจนว่าลืมขา
นั่นแดนี่ท้องเจ้า
เจ้ามาจากแคว้นแดนใดหรือเฮียลงมาแต่ฟ้าฟังเล่าใดบ่นาหรือต้องใส่ภาษาสวรรค์คงมีอุบัติเหตุเป็นเหตุเหตุนี้พอกันมาปรากฏกายต่อหน้าชาวพัน งามจนบ่อยากหันตาดี คือเอาเสราลงฟ้าไก่ตาพญาเพิ่นผู้ใจบรรลุเป็นเนินอย่างเสินจนลงสาพลาผู้ขาดังเด่นจะกินดาวจนว่าลืมเขาความหวังขังเก่า คือสะอาดแต่กี่นมแม่นโอยังท่านว่าจะงามจนย่อยหยาดยาเสร็จอัศจรรย์ใจเจ้าเกิดจากเป็นคนอันใดจังได้ไกลหรือไผจองเจ้าจังลองมาให้ยืนทาบเคียงเงา คือถึงบนต่อให้หลงไหลมัวเมาผิดบ่ถ้าหากเจ้า หรือต้องเอาไปคืนฟ้าพื้น เชื่อเชื่อ ขอบคุณอาจารย์ดิวภาษาการดนตรีด้วยนะครับเรามอบความสุขในรอบนี้กับพวกเรารถแห่ฟ้าชัยจัดให้ครับ คือเอาเสือราลงป่าไก่ตาพญาเพิ่นเข้าใจมันโลกเป็นนานอย่างเฟิงจนลงสาวพลาผู้ขาดังดินถือกินดาวจนว่าลืมเขาความหวังขังเก่า คือสะอาดแต่ขี้ลงแม่นเอาอย่างทานมันจะงามจนย่อยอย่างยาแสนอัศจรรย์ใจเจ้า เกิดจากแม่นบุญตันให้จังได้ไกลหรือไผจองเจ้าจังลองไม้ยืนทางเคียงเอา คือถือบนตองให้หลงไหลบัวเมาคิดบ่จะหาเจ้า คือเอาสุราลงป่าไก่ตาพญาเพิ่นโคใช้บนโลกเป็นนานอย่าเสิร์จนลงสา พลาผู้ขาดังดินถือกินดาวจนบ่ลืมเขาความหวังขังเก่า คือสะอาดแต่กี่ลงแม่นโอยังทานมันจะงามจนย่อยหยาดหยาดแสนอัศจรรย์ใจเจ้าเกิดจากแม่นบุญอันไหนจังได้ไกลหรือไผจองเจ้าจังลงมายืนทาบเคียงเงา คือถือบนต่อให้หลงไหลมัวเมาผิดบ่ถ้าหากเจ้า หรือต้องเอาไปคือ ป้าเพื่อ
รถแห่ใจบุญวอเทคครับ อันนี้จาก โซ่กลางแหลมเอ็ดวอเทคทั้งเจ็ดนะครับ ตอนนี้
ให้น้องให้บอกให้สั่งกับพ่อใจเอาบุญพอส่งเจ้าเอาสำลีก็พอ ก่อนเธออำลา ก่อนวันพิวาเขาสิพาเจ้าเขาหอ แม่น้องเห็นดีลูกให้เศรษฐีมันรวยจังรอพอก่อนเลียก่อนก่อนสิเป็นของ เก็บเก็บนี่เก็บ นี้ขอเป็นของพี่ตีเขาสิได้ร่างน้องน้องนอนก่อนเอาลำกาสิหากันไปไปเป็นของเขาดวงใจเธอ เสียดายเด้อเสียดายแก้มนวลนาง ปากบางบางเขาคงสิจูเบิดคือนอนเตียงร่วมหอนเขาคงใจชมว่าหักชื่อเห็นแล้วลำเลยเห็นทำเดี๋ยวนี้ยังจนโหด เหลือใจแห้งลาย มองเขาเคยบายเมื่อเสียเธอเข้าสู่
เอาเปลี่ยนหายเปลี่ยนหาย
ได้แค่เสียดายตัวไอแห่งคิดแห่งสูนแต่ก็ขอบคุณก่อนไปให้เป็นรางวัลเชื่อมชา สุขสันต์เสด็จน้องน้อง
ทานเบิด
ไปท้องขันส่งหลักใหญ่หากใช้บ่ส่งข้าไปคุณอายแม่นบ่ส่งได้ใจชมดอกดอกพิกลิน
ไปแล้วครับ เบสมายา
หอมพินินหอมแก้มสองกรานก็
ทานเบิด
สั่งลา นา วันสุดท้าย เสียดายเด้อเสียดายแก้มนวลนาง
สวัสดีครับว่ะ
ปากบางบางเขาคงสิจูบเปิดคืนนอนเตียงรอหอนเขาคงใช้ชมหานชื่อเห็นแล้วกลำเลยเห็นทำเดือนนี้แห่งจนโหด
ไปตลอดเลย
เหลือใจแห้งลายมองเขาเคยบายไม่เอื้อนเสียเทเขาสวนในแค่เสียดายต่อไอแห่งคิดแห่งสูนแต่ก็ขอบคุณก่อนไปให้เป็นรางวัล
เป็นเบสมายาครับมันจะใส่ทาน
สุขสันต์เสด็จนอน
ทานแปดโวลต์เลย
ไปของเฮือนสูงหลังใหญ่
เฮ้ยทานก่อนสี่เหลี่ยมมั้งครับ
หากใช้บ่สมขาดไปคุณอายเป็นบ่สมได้ใจชมดอมดมยังกลิ่นหอมอินหินหอมแก้มสองกรา
บ่ออกละ
ก็สั่งลา
ตอนนี้ออกจากกระเดื่องนะครับเบสหมด
วันสุดท้าย
สงสัยเบสทานเบิด
ป๊อบสุชาดาครับ